โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงโปรแกรมการ ขอประทานอภัยครับรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเอ่อผมต้องขอบอกแฟนเพจก่อนเลยนะครับพอดีผมจะไปต่างจังหวัดนะครับตั้งแต่วัน ที่สามสิบนะครับกลับมาอีกทีหนึ่งก็วันที่ห้านะครับเดี๋ยวยังไงผมกลับมาวันไหนผมจะลงคลิปให้นะครับช่วงนี้ก็จะไม่ได้ลงนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม โอเคสำหรับปีใหม่นี้ขออวยพรก่อนเลยแล้วกัน นะฮะ ขอให้นะครับทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะฮะมีแต่คิดสิ่งใดสมความปรารถนามุ่งมั่นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเรานะตลอดตลอดนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับยังไงถ้า เมื่อปีที่ผ่านมาถ้าผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยครับเซบีย่าชนะทางด้านบียาร์เรอัลไปสองประตูต่อศูนย์บาร์เซโลนาเสมอกับเอบาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เลบันเต้ครับเอาชนะทางด้านของเรอัลเบติสไปสี่ประตูต่อสามและกาดิซครับเสมอกับทางด้านของเรอัลบายาโดลิดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นแอตมาดริดครับสิบสามนัดมีสามสิบสองแต้มตามด้วยอันดับสองเรอัลมาดริดสิบห้านัดมีสามสิบสองแต้ม อันดับที่สามเรอัลโซซิดัดสิบหกนัดสิบ ยี่สิบหกแต้มอันดับที่สี่เซบีย่าสิบสี่นัดยี่สิบหกแต้มอันดับที่ห้าบียาร์เรอัลสิบหกนัด ยี่สิบหกแต้มอันดับที่หกบาร์เซโลนาสิบห้านัดมียี่สิบห้าแต้มอันดับที่เจ็ดกรานาดาสิบสี่นัดยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่แปดเซลตาบิโก้สิบห้านัดยี่สิบแต้มอันดับที่เก้ากาดิซครับสิบหกนัดมีสิบเก้าแต้มอันดับที่สิบครับเรอัลเบติสครับสิบหกนัดมีสิบเก้าแต้ม อันดับที่สิบเอ็ดครับแอตเลติกบิลเบาครับสิบห้านัดมีสิบแปดแต้มอันดับที่สิบสองเลเวนเต้สิบห้านัดสิบแปดแต้ม อันดับสิบสามเคตาเฟ่สิบสี่นัดสิบเจ็ดแต้มอันดับที่สิบสี่อาราเบสครับสิบห้านัดสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่สิบห้าครับเอบาครับสิบหกนัดสิบหกแต้มอันดับที่สิบหกบาเลนเซียสิบห้านัดสิบห้าแต้มอันดับสิบเจ็ดเอลเช่ครับสิบสามนัดสิบห้าแต้มอันดับที่สิบแปดเรอัลบายาโดลิดสิบหกนัดสิบห้าแต้มอันดับสิบเก้าครับโอซาซูน่าสิบสี่นัดสิบสองแต้มและอันดับที่ยี่สิบอูเอสกาสิบห้านัดมียี่เอ่อขอประทานอภัยครับมีสิบสองแต้ม มาดูในฝั่งของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันบ้างนะครับเบอร์มิงแฮมพ่ายกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไปศูนย์ประตูต่อสี่คู่มิลวอลกับวัตฟอร์ดคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเอาชนะมิดเดิลสโบไปสองประตูต่อหนึ่งลอตเทอร์แฮมครับพ่ายกับทางด้านบาร์ลี่ไปหนึ่งประตูต่อสองฮันเดอร์ฟิลด์ครับเอาชนะแบ็กเบิร์นไปสองประตูต่อหนึ่งเบตันครับเอาชนะโคเวนทรีไปสอง ศูนย์ นอริชครับเสมอกับ คิว พี อาร์ ไป หนึ่งหนึ่ง วีคอมครับเอาชนะทางด้านของคาร์ดิฟไป สองประตูต่อหนึ่ง ลูตันครับเอาชนะบริสตอลไป สองประตูต่อหนึ่ง และสโต๊คครับเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนมีแข่งด้วยนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนพ่ายกับลีดยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อห้า เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับเวสต์แฮมไป ศูนย์ศูนย์ เบิร์นลีย์ครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ ไบรตันพ่ายกับอาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลครับ สิบห้า นัดมี สามสิบสอง แต้มตามมาด้วยอันดับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบห้า นัด สามสิบ แต้ม อันดับที่สามเลสเตอร์ซิตี้ สิบหก นัด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่สี่ครับเอเวอร์ตัน สิบห้า นัด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่ห้าแอสตันวิลล่าครับ สิบสี่ นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่หกครับเชลซี สิบหก นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่เจ็ดสเปอร์ สิบห้า นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่แปดแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสี่ นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่เก้าเซาท์แฮมป์ตัน สิบหก นัด ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่สิบครับเวสต์แฮมครับ สิบหก นัด ยี่สิบสาม แต้ม อันดับสิบเอ็ดลีดยูไนเต็ด สิบหก นัด ยี่สิบสาม แต้ม อันดับสิบสองครับวูฟแฮมป์ตัน สิบหก นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสิบสามอาร์เซนอลครับ สิบหก นัด ยี่สิบ แต้ม อันดับสิบสี่ครับคริสตัลพาเลซ สิบหก นัด สิบเก้า แต้ม อันดับที่สิบห้านิวคาสเซิลครับ สิบสี่ นัด สิบแปด แต้ม อันดับที่สิบหกครับเบิร์นลี่ สิบห้า นัด สิบหก แต้ม อันดับสิบเจ็ดไบรตัน ยี่ เอ่อ สิบหก นัดมี สิบสาม แต้ม อันดับที่สิบแปดฟูแล่มครับ สิบห้า นัด สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สิบเก้าครับเวสต์บรอมวิชครับ สิบหก นัดมี แปด แต้ม และอันดับที่ยี่สิบครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สิบหก นัดมี สอง แต้ม สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ จะมีลาลีกาสเปนนะฮะ โดยคู่แรกแข่งเวลา ห้าทุ่มครับ กรานาดาครับพบกับบาเลนเซียครับ โดยคู่นี้ บีอิงสปอร์ต หนึ่ง ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็คู่ตีหนึ่งสิบห้ามีสองคู่ครับ เซลตาบิโก้พบกับอูเอสกานะครับ คู่นี้ บีอิงสปอร์ต สอง ถ่ายทอดสดครับ แอตเลติโกมาดริดพบกับเคตาเฟ่ครับ คู่นี้ บีอิงสปอร์ต หนึ่ง ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็คู่ดึกตีสามครึ่งครับ เอลเช่จะพบกับเรอัลมาดริดนะคู่นี้ บีอิงสปอร์ต หนึ่ง ถ่ายทอดสดเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ แบรนท์ฟอร์ดพบกับบอร์นมัธครับ อ่า แล้วก็คู่ดึกตีสามครับ สวอนซีพบกับเรดดิ้ง แล้วก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกสองคู่ครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาตีหนึ่งสเปอร์พบกับฟูลแลมนะครับ แล้วก็ คู่ตีสามครับ นิวคาสเซิลนะครับ จะพบกับลิเวอร์พูลครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่อีกทีนะครับ หลังปีใหม่เลยนะครับ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ปีนี้ต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะฮะ ยังไงช่วงนี้ใครจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ไปฉลองปีใหม่หรือไงกันก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมยังไงก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นเข้ามานะครับยังไงถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ